สวัสดีครับท่านผู้ชมเอาแล้ววันนี้วันเดือน 11แรม1ค่ำแล้ว เราได้ไปตักบาตรเทโวมาแล้ว เอาวันนี้เราคงต้องนำพาท่านผู้ชมมาชมว่านนะครับอันนี้ ว่านที่ว่านั่นคือว่านอะไรนะครับ ก็เลย เดินเข้ามา ในดงว่านนะครับ วันนี้ ว่านพะตะบะครับท่านผู้ชม ว่านพะตะบะเอาส่วนต้นว่านพะตะบะกับต้นพญาว่านนะครับ ก็ ไม่แน่นอนว่าอันไหนคือชื่ออะไรกันแน่ แต่ว่า ทั้งสองต้นนี้อยู่ที่บ้านเราเลยครับเนี่ยต้นนี้คือพญาว่านนะครับ จากพันธุ์จากนครศรีธรรมราชต้นที่เห็นนะ สีแดงนี้นะครับวันนี้ก็นี่คือพระตะบะครับ ตอนนี้คือพระตะบะต้นว่านมาจากภาคเหนือครับ นี่มาจากภาคเหนือครับ ดูด้านหลังนะครับเป็นอย่างนี้ด้านหน้าเป็นอย่างนี้นะครับ เรามาดูว่าวันนี้ ต้นพะตะบะออกดอกครับท่านผู้ชม คงเป็น พ้นการเข้าพรรษาแล้วนะครับท่านผู้ชม วันนี้ ตักบาตรเทโวเรียบร้อยแล้วตักบาตรเทโวโรหณะ บางเปิดโลกเรียบร้อยแล้ว เราก็มาดูว่า มาในดงว่านนะครับ วันนี้เห็นว่านพะตะบะออกดอกท่านผู้ชม ดอกของว่านพะตะบะนะครับ ลักษณะคล้ายดอกจำปีครับท่านผู้ชมดูนะครับดูว่าเป็นเนี่ยคล้ายดอกจำปีสวยมากครับ มี สีเหลือง ตรงกลางครับมีเกสรตรงกลางนิดหน่อยนะครับ นิดหน่อยนะครับดูครับท่านผู้ชม แล้วก็มีกลีบ สีชมพูผสมสีม่วงสีม่วงอย่างนี้น่าจะเป็นม่วงเงินม่วงทองนะครับ สีเห็นคล้ายกับสีของ SCB ธนาคารไทยพาณิชย์กับสีม่วงอมชมพูครับ ดู ที่ดอกนี่ครับนี่คือเกสรของเขาดูตัว ไอ้ดอกจริงๆนะครับ อันดอกนี้จะขึ้นอยู่ที่กลางใบยอดสุดท้ายนะครับ ยอดสุดท้าย ใบสุดท้ายเนี่ยขึ้นระหว่าง กาบ ช่องกลางเลยนะครับ ขึ้นมาเลยครับ โดยทั่วไปว่านบางชนิดก็ออกที่กาบข้างล่างนะครับ แต่นี่ว่านพะตะบะนะครับ ออกที่ตรงกลางระหว่าง ยอดสุด2ยอดนะครับท่านผู้ชม เอาแหละครับคงจะได้นำมาฝากท่านผู้ชมเพียงเท่านี้ก่อนนะครับขอให้ท่านผู้ชมที่ได้ชมว่านพระตะบะนี่ครับพระตะบะที่มาจากภาคเหนือนะครับ ก็บางที่ก็เรียกพระยาว่านก็ไม่แน่ครับ ตัวนี้ก็ยังไงก็ตามทั้งพระตะบะและพระยาว่านเป็นว่านมงคลทั้งคู่ครับ จะอยู่ซ้ายอยู่ขวาก็เป็นต้นว่านที่อยู่กลางใจท่านผู้ชม ขอให้ท่านผู้ชมที่ได้เห็นต้นดอกของว่านพระตะบะมีความโชคดีโชคดีครับท่านผู้ชมเอาละครับ สวัสดีครับ หากประทับใจอย่าลืมแชร์เพื่อนๆด้วยนะครับ สวัสดีครับท่านผู้ชม